สนับสนุนโดย ใหม่ อีซูซุ มิว เซเว่น ช้อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาสุขภาพดีกับดรสมิธแล้วนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญด้วยนะครับหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาเป็นหนุ่มขี้เล่นครับที่เป็นนักนักแสดงแล้วก็นักร้องนะครับมากความสามารถเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจแม่ยกทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยทีเดียวล่ะครับ แต่นัดผมมานะริมสระว่ายน้ำแบบนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าปานี้เนี่ยไปแอบส่องสาวๆอยู่ที่ไหนหรือเปล่านะครับแถมเขายังบอกด้วยนะว่าเขามีปัญหาอยากจะถามผมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับตามผมมาเลยนะครับ ตุ้ยครับ
อ้าวสวัสดีครับโยก
สวัสดีครับ
แม่กำลังเพลิน
อะไรครับเพลินอะไรครับแหมเหม่อมองยิ้มอยู่คนเดียวเลยนะครับ
จริงๆวิวแถวนี้สวยครับก็เลยมาดูครับผม
ชัดเจนเหลือเกินนะครับ แหมรู้สึกวันนี้เนี่ยคุณชิลเหลือเกินนะครับได้ยินมาว่าตุ้ยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่งานชุกมากๆนะครับขอบคุณมาก
<laughs> ครับฮะ ยินดีครับ
อุตส่าห์สละเวลามารายการเราได้
โอ้โหไม่อย่าเรียกว่าสละเวลาครับผมอยากรู้หลายเรื่องหลายราวมาก
นะครับ เออปกติทุกคนนะที่มารายการเราต้องมีประเด็นในใจละ
นะ ใช่ครับ ของผมเนี่ยด้วยความที่มันมีเอ่อเขาเรียกอะไรผ่านผ่านโลกมาก็เยอะนะฮะแต่ก็นิดนิดนึงแต่มันมีบางหลายๆคำตอบที่เราไม่สามารถตอบเองได้ที่มันลึกมากๆเรื่องผู้หญิงกับผู้ชายพี่
ครับ อืม อ่าครับ อ่าครับ อ๋อหมายความว่าตุ้ยวันนี้อยากจะรู้เรื่องเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นอะไรแบบนี้เหรอ
เฮ้ย พี่โอ๊ค
เฮ้ยทำไม
พี่อายเขาพี่ผมเดี๋ยวเขาจะหาผมหมกมุ่นแต่จริงๆเนี่ยผมอยากจะเป็นตัวแทนของ
ทำไมเหรอ อืม
วัยรุ่นไทยครับที่แบบบางทีใช้ชีวิตแบบผิดๆแล้วก็เอ่อเลือกทางเดินที่ไม่ควร
อ๋อ ครับ เฮ้ย
ก่อนวัยอันควรอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากให้กระจ่างไปพร้อมๆกันวันนี้อ่า
ครับนี่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
ครับอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องน่าอายสิครับเพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะอย่างแพทย์อย่างพี่โอ๊คเองเรียนแพทย์เนี่ยอาจารย์ก็บอกไว้เลยว่าเรื่องนี้เราต้องทำหน้าที่ในการเผยแพร่ความรู้นะครับในทุกๆประเด็นเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจัดเต็มเลย
ครับ อืม อ่ะจริงไหมครับโอ้โหนี่ถือโชคดีของผมแล้วก็โชคดีของวัยรุ่นไทยมากที่จะได้รับรู้เรื่องราวอย่างละเอียดวันนี้
เออ ครับ ครับ
ครับไหนๆพี่โอ๊คเปิดโอกาสให้ผมมาเป็นตัวแทนของวัยรุ่นไทยแล้ววันนี้ผมอยากจะถามครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนจะพุ่งพล่านกว่าฮอร์โมนผู้หญิงจริงหรือเปล่าครับ
ครับ อ่า ครับเหมือนกับผู้ชายจะแบบมีอารมณ์ทางเพศมากกว่า
อย่างนั้นครับผม
เออเป็นธรรมชาติของผู้ชายใช่ไหมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นธรรมชาติแต่ละตัวบุคคลเพราะฉะนั้นคงบอกยากเพราะว่ามันแล้วแต่คนมากกว่า
แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคน
ใช่แล้วก็แต่อย่างหนึ่งอ่ะเป็นปัจจัยที่เป็นไปได้ก็คือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทางเพศได้ตามฤทธิ์ของมันเพราะฉะนั้นก็มีส่วนครับที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดอารมณ์ทางเพศได้ง่ายกว่า
อืม คือแบบไปเห็นผู้หญิงหุ่นดีๆขาเรียวๆก็อะไรอย่างเงี้ยแหละครับก็จะทำให้เกิดฮอร์โมนได้ง่ายขึ้น
เออ ครับ ถูกต้องครับมันก็คือการกระตุ้นนะครับในผู้ชายเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากการมองเห็น
อืม
เอออย่างผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่ามากมายเลยกว่าผู้ชายเยอะ
คือ คือผู้หญิงอยู่ๆเห็นผู้ชายหล่อก็จะไม่ได้มี
แต่ทั้ง การสัมผัสหรือการอะไรเออเขาจะคิดอะไรที่ซับซ้อนในระบบของเขาเออเขาไม่เหมือนเรา
พุ่งพล่าน ก่อนที่จะมีอารมณ์ขึ้นมา
ใช่ผมถามแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าตุ้ยเนี่ยมองผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบสะดุดตาตุ้ยคิดว่าเป็นส่วนไหนผมมีสถิตินะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ผู้ชายไทยเนี่ยมองส่วนไหนก่อนเออ
ครับ งั้นผมขอพูดความรู้สึกส่วนตัวความชอบส่วนตัว
ครับ
ผมชอบผมยาวขาเรียวๆ
อืม
นี่เพราะถ้าเกิดขาใหญ่ปุ๊บเนี่ยดูเหมือนจะเป็นนักเลงฮะ
ครับ ทำไม <laughs>
ขาใหญ่ประจำซอยหรือเปล่าก็ไม่ไม่น่า
จริงเหรอ อ๋อสเปคต้องแบบขาเรียว
ไม่น่าจะใช่อะไรเงี้ย นิดนึงสิ่งแรกผมยาวปุ๊บขาเรียวนี่ใช่แล้วอันนี้ผู้หญิงคนนี้ต้องสวยก่อนแล้วจะหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกทีนึงอะไรเงี้ย
ขาเรียว อ่า ครับ มันมีการศึกษามานะครับเขาพบว่ามีสี่อันดับสิ่งที่ผู้ชายจะมองก่อน
สี่อันดับ ที่ผู้ชายจะมองก่อนเหรอครับอะไรบ้างครับ
นะครับ ใช่ที่เหมือนเตะตาที่สุดอันดับที่สี่นะครับอันดับแรกที่เราพูดถึงก็คือเรียวขา
นี่ไง
อ่าเนี่ยอันดับที่สี่อันดับที่สองก็คือรูปร่าง
รูปร่างเชฟ
อ่า ถ้าใครใส่เออ
อ่า
เสื้อผ้าที่มันเหมือนกับรัดรูปหน่อยอะไรเงี้ยคนก็จะมองเยอะใช่ไหม
อื ม
อันดับที่สามอันเนี้ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญและคนมักจะมองข้าม
คืออะไรครับ
หน้าตานั่นเองใช่ไหม
หน้าตาผมมองไปสุดท้ายเลยเมื่อกี้
<laughs> นะครับแล้วก็อันดับที่หนึ่งเลยนะครับที่ผู้ชายมักจะมองแล้วก็ต้องหันมามองอีกก็คือหน้าอก
ฮะ นี่
เออ
นี่แหละ
ไม่ได้ว่าจะแบบทะลึ่งหรือว่าอ่าไปยั่วยุผู้หญิงให้แต่งตัวดึงดูดความสนใจ
ครับ ฮะ มันเป็นการวิจัยมาอ่าฮะ
มันเป็นอีกแง่มุมหนึ่งเหมือนกันก็คือน้องๆผู้หญิงที่แต่งตัวบางทีไม่ได้คิดเฮ้ยผู้หญิงเนี่ยเขาคิดไม่เหมือนผู้ชายจริงๆนะ
ครับ ทำไมครับ
อย่างน้องบางคนเขาคิดเป็นเด็กมากอ่ะเขาใส่อะไรตามแฟชั่นอย่างเดียวแต่ไม่ได้คิดเลยว่าเสื้อผ้าแฟชั่นบางอย่างมันไปกระตุ้น
อือฮึ
อารมณ์ของผู้ชายได้นะ
ทำให้เกิดอาชญากรรมฆาตกรรมอะไรได้อีกหลายๆอย่างอย่างนี้ก็แย่เลยครับถ้าเกิดสมมตินี้ผมนั่งอยู่ข้างสระว่ายน้ำเกิดผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำหุ่นดีมากทุกอย่างครบตามสี่ข้อที่พี่โอ๊คบอกเนี้ย
เออ ใช่ ครับ ครับ ครับ
ฮอร์โมนพุ่งพล่านขึ้นมาผมจะทำไงฮะ นี่ก็แย่เลยครับ
ครับ
แต่ผมเคยได้ยินมาว่าวิธีการทำให้ฮอร์โมน
เออ
ลดน้อยลงไม่พุ่งพล่านไม่
ครับ
เฉลียวฉลาดว่องไวขนาดนั้นคือไปเตะบอลจริงไหมครับ
อันนี้ได้ยินมาเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ
นะครับเพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าให้หันเหไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
อ่า
ใช่ไหมอันนี้ก็มีส่วนถูกอยู่บ้างนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราอยากจะหันเหความสนใจตัวเองก็ไปทำอะไรที่เราสนใจซะเช่นไป พบเพื่อนไปเล่นกีฬาเป็นทีมหรืออะไรก็ได้
คือที่พี่โอ๊คบอกเนี่ยคือความหมายมันไม่ใช่ว่าเตะบอลแล้วทำให้ฮอร์โมนลดลงแต่มันทำให้เปลี่ยนแค่เปลี่ยนความสนใจแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าพูดในแง่นั้นเนี่ยตรงข้ามเลยเพราะการเล่นกีฬานะครับที่มีการออกแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศชายนะครับ
ทำไมฮะ นั่นไงผมก็ว่าแล้วทำไมผมเตะบอลแล้วทำไมผมไม่หยุด
เออ จริงๆแล้ว ไม่ ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่หยุดเพราะว่าไม่มีทีมต่อไงผมก็เลยเล่นไปเรื่อยๆต่อต่อเวลาไปเรื่อยอ๋อ
เออใช่ไหมไม่เกี่ยว นะครับแหมคุณนี่สุภาพบุรุษเหลือเกิน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดมาซะขนาดนี้เลยวันนี้ผมขอโอกาสเป็นตัวแทนวัยรุ่นไทยเลยครับผม
ครับ เฮ้ยยินดีวันนี้ยินดีครับ
การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยครับผมถ้าเกิดมีโดยการไม่ได้ป้องกันเนี่ย
อืม
จะทำไงให้ไม่ท้องครับสมมติพลาดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้นะครับแหมประเด็นแบบนี้หลายคนคงจะเคยประสบแล้วก็เป็นปัญหาที่แบบเครียดอะ
แน่นอนผมผมว่าผมเจอวัยรุ่นมาเยอะเลยครับแถวแถวบ้านผมเนี่ยเจอเยอะมาก
กลุ้มใจอะ นะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาที่คุยสบายๆกันในเรื่องนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวต้องติดตามนะครับในช่วงหน้าของ Doctor Smith นะครับเดี๋ยวมีสาระความรู้ดีๆเรื่องเกี่ยวกับการคุมกำเนิดโดยเฉพาะแหมตอนนี้วัยรุ่นสนใจเหลือเกิน
ครับ
การคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินนะครับมันคืออะไรมันได้ผลจริงหรือเปล่าแล้วมันส่งผลต่อร่างกายเรายังไงกันบ้างนะครับต้องติดตามในช่วงหน้าครับ
สมมติเกิดเราไปจูบโดยที่เราไม่รู้คนเนี้ยเขาเป็นเอดส์แล้วพอ
ครับ
จูบแบบหนักหน่วง
อืม
มันติดทางน้ำลายไหมครับถ้าเกิดหนักกว่าจูบ
ครับ ครับ
เรามีเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นเอดส์เนี่ยแต่เราใส่ถุงยางผมจัดไปสามชั้นเลย
ครับ <laughs>
เป็นไหมฮะ
ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith นะครับแน่นอนยังอยู่กับคุณตุ้ยเกียรติกมลนะครับ
ครับ
แหมในประเด็นนะที่เราค้างกันมาตั้งแต่ช่วงที่แล้ว
นี่เป็นอะไรที่ผมสงสัยมาตลอดเวลาวันนี้ผมถือว่าโชคดีมากที่ได้มาเจอพี่โอ๊คครับผม
นะครับ <laughs> ครับ เอางั้นเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
เออก็เป็นปัญหาที่น้องๆหลายๆคนวัยรุ่นนะก็สนใจด้วยนะในเรื่อง
ผมอยากให้น้องๆได้รับรู้ถึงปัญหานี้มากเพราะว่าผมเจอส่วนตัวเลยครับแถวบ้านผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบขาดการเรียนรู้ครับกับการมีเพศสัมพันธ์โอเคคุณคุณมีเวลาไปทำอะไรอย่างนั้นได้แต่
ครับ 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 อืม ครับ อืม
ถามว่ามีวิธีป้องกันหรือเปล่ากับการที่เกิดมีอะไรกันไปปุ๊บเนี่ยจะทำไงให้ไม่ท้องครับพี่โอ๊ค
ครับครับ อ๋อครับผมแหมต้องขอพูดก่อนละกันว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนะครับพี่ว่าไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องปิดกั้นนะแต่ควรจะให้ความรู้และให้ข้อมูลให้มากที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมกับน้องๆนั่นเอง
ครับ ควรครับ ผมไม่รู้ผมจะเล่าให้มันฟังเลยครับผมผมมั่นใจมากยังไงก็ต้องเล่าให้มันฟังก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพลาดแล้วแย่ครับ
นะครับ <laughs> โอเค ดีครับเป็นเรื่องที่เปิดเผยครับอ่ะอย่างกรณีของยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ใช่การคุมกำเนิดหลัก เออมันไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดที่ดีที่สุดนะครับมันเป็นวิธีการที่เหมือนกับสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนั้นไม่ได้ป้องกัน
อืม ไปแก้ที่ปลายเหตุว่างั้น
ไปแก้ที่ปลายเหตุมากๆนะครับเพราะว่าจะใช้ยาในระดับฮอร์โมนที่สูงมากๆนะครับ
ครับ อืม
แล้วไม่ใช่การคุมกำเนิดชนิดนี้จะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ้าว
อ่าเพราะคำแนะนำแรกก็คือว่า เม็ดแรกจะต้องเร็วที่สุดหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์
กี่นาทีกี่วันกี่ยังไงครับพี่โอ๊ค
ถามมาแบบนี้เรามีข้อมูลมานะมีการศึกษาวิจัยมาแล้วนะครับถ้าหากรับประทานเม็ดแรกภายใน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีประสิทธิภาพป้องกันการตั้งครรภ์ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ก็คือพูดง่ายๆก็ยังก็ยังเสี่ยงอยู่
มีโอกาสเกิดขึ้นได้อันที่สองครับประเด็นต่อไปคือถ้ากินช้ากว่านั้น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปแล้วนะครับประสิทธิภาพจะลดลงไปอีกเหลือแค่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในการป้องกันการตั้งครรภ์
อันนี้เริ่มเสียวสันหลัง
ใช่ไหมการรับประทานเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ารับประทานเม็ดเดียวแล้วจบนะครับจะมีเม็ดที่สองด้วยภายใน สิบสอง ชั่วโมงหลังจากนั้น
นอกจากเครียดแล้วว่าจะท้องยังต้องมานั่งนับอีกสิบสองชั่วโมง
นะครับ อืม และที่สำคัญที่สุดถ้าใคร เคยรู้จักแล้วก็สัมผัสกับยาตัวนี้มาจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอาเจียนออกมาต้องกินเข้าไปใหม่ยิ่งเป็นแบบยาคุมฉุกเฉินเนี่ยนะระดับฮอร์โมนจะสูงมากๆถูกต้องต้องกินเข้าไปใหม่
ทำไมครับ อืม ถ้าเกิดรับไม่ได้ก็จะพุ่งออกมา ก็ต้องมากินใหม่อีก
ทรมานไหมล่ะ
เวลาก็จะหายไปเรื่อยๆ
ครับ
ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นข้อคิดเลยว่าการคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเนี่ยไม่ใช่การคุมกำเนิดหลักแน่นอนนะครับทางที่ดี
ฉะนั้นเราต้องไปแก้ต้นเหตุพี่
ใช่ก็คืออันดับแรกนะครับการใช้ถุงยางอนามัยก็ดีที่สุดใช่ไหมเพราะว่าเป็นการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยหรือนะครับในคู่แต่งงานที่ยังไม่อยากมีบุตรหรืออะไรเงี้ยก็มีวิธีการคุมกำเนิดอื่นๆให้เลือกที่ได้ประสิทธิภาพกว่า
นี่นี่เลย ฉีดอย่างนี้แบบแม่ผม
ฉีดมีห่วงหรือยาคุมแบบ
มีห่วง
อ่าเป็นเป็นแผงอะไร
อ่าเป็นแผงกินไล่
ใช่ใช่
แล้วในเมื่อกี้พอพี่โอ๊คบอกเรื่องใส่ถุงยางอนามัยถ้าสมมติเรามีเพศสัมพันธ์โดยการไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีผลอะไรบ้างครับไม่ว่าจะโรคอะไรตรงนี้มันจะมีไหมครับ
อ๋อครับผม เรื่องนี้พี่โอ๊คอยากพูดเลยนะครับเพราะว่าน้องๆวัยรุ่นนะครับบางทีรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็กลายเป็นว่ากลุ่มวัยรุ่นนี่แหละเป็นกลุ่มที่เสี่ยงมาก
ที่ผมรู้เนี่ยมันจะมีละเอดละหนึ่ง
ๆครับ
กับท้องละสองนอกเหนือจากนี้มีอะไรครับ
ครับ โอ้โหอีกเยอะเลยครับ
เยอะเลยอะครับ
เริ่มนะ
เริ่ม
หูดหงอนไก่ซิฟิลิส
ซิฟิลิสนี่เป็นไงครับ
มันจะได้ยินกันในยุคอดีตคือโรคเอดส์เนี่ยหรือว่า เอช ไอ วี เนี่ยมันมาแรงมากจนกลบกระแสของโรคพวกนี้ไปเออื
อ มคือโรคทุกอย่างมันยังมีทุกอย่างอ๋อ
จริงๆก็ยังมีอยู่จริง ใช่ก็ยังมีแผลริมอ่อนนะฝีมะม่วงครับ
ฝีมะม่วง
ครับฝีมะม่วงคือการติดเชื้อนะครับเข้าไปสู่ระบบน้ำเหลืองของขาหนีบจนกระทั่งปะทุเป็นฝีขึ้นมาเป็นก้อนขนาดใหญ่
นอกเหนือจากโรคต่างๆนานานี่อันนี้เป็นความรู้มากเลยผมไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยนะนอกจากคำว่าเอดท้องเริมนี่วันนี้มีอีกหลายมีมะม่วงมาด้วย
อ่า อืม อืมครับ มีเยอะ ครับ
นะฮะผมขอประเด็นจูบครับ
ครับ
โรคเอดเนี่ยธรรมดาเวลาส่วนใหญ่เขาจะติดทางเลือดใช่ไหมฮะ
อืม ถูกต้องครับเลือดและเพศสัมพันธ์
หรือเพศสัมพันธ์สมมติเกิดเราไปจูบโดยที่เราไม่รู้คนเนี้ยเขาเป็นเอด
ครับ อืม
แล้วพอ จูบแบบหนักหน่วง
อืม
ไม่ได้จุ๊บอะไรเงี้ย
ครับ
มันติดทางน้ำลายไหมครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยนะมันก็เจอในสารต่างๆในร่างกายของมนุษย์ได้หลายอย่างนะครับแน่นอนว่าในเลือดก็เจออยู่แล้วนะครับ
เลือดเนี่ยแน่นอนแล้ว
ใช่ในน้ำอสุจิอะไรพวกนี้ก็เจออยู่แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับในน้ำลายก็มีเหมือนกันแต่ปริมาณจะน้อยมากนะครับ
มี น้อยมาก
ใช่คือปกติแล้วการจูบแบบปกติโอกาสที่จะติดเอดส์จากการจูบน้อยมาก
หนึ่งนาทีเนี่ยไม่ติด
อืมเรียกได้ว่า
แลก แลกกันหนึ่งนาทีเนี่ย
ต้องแลกเป็นลิตรอะถึงจะติด <laughs> ใช่เพราะว่า
เป็นลิตรก็คงเป็นวัน
มันใช้เวลาเยอะมากมันแบบเหมือนโอกาสมันน้อยมากยกเว้นว่ามีปัญหาว่ามีแผลในปาก
ฟันเป็นแผลฟันผุ
ใช่ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะเพราะนั้นเท่ากับว่ามีเลือดออกมาด้วยถูกไหมครับบางทีมันจะส่งผ่านนะครับไปสู่อีกคนหนึ่งได้
ฉะนั้นก็แปลว่าก็ไม่ได้ว่าจะไม่ติดอะสิมันก็ติดอยู่ดีเพราะเราก็ไม่รู้ว่าในปากเราจะมีแผลหรือฟันผุหรือตรงไหนหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ใช่แค่เชื้อเอดส์อย่างเดียวถูกไหมอย่างเริมเนี่ยการที่สัมผัสกันโดยตรงแบบนี้ก็ติดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่คิดว่าเอ้ยไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แต่แบบจูบกับคนไปทั่วเลยอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
อืม ก็พูดง่ายว่าไม่ได้โรคเอดส์อย่างเดียวจูบก็ติดโรคอื่นด้วย
อืมมีหลายอย่างใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดหนักกว่าจูบ
ครับ
เรามีเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นเอดส์เนี่ยแต่เราใส่ถุงยางผมจัดไปสามชั้นเลย
ครับ
เป็นไหมฮะ
มันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่
หลายๆคนก็มีการศึกษาวิจัยมานะครับเดี๋ยวไปฟังจากปากของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะเป็นระดับอาจารย์พี่อุ๊กเลยนะครับ
ครับ อืม
อาจารย์ครับถ้าหากสวมถุงยางอนามัยเนี่ยรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับว่าป้องกันเอดส์ได้ครับ
สามชั้นด้วยครับ สามชั้นด้วยครับอาจารย์
ถ้ามีคำถามว่าใส่ถุงยางอนามัยแล้ว นะฮะชั้นเดียวไม่มีความมั่นใจจะใส่เป็นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นเนี่ยจะป้องกันได้มากขึ้นหรือไม่นะฮะจริงๆแล้วยิ่งหนาก็ยิ่งขาดยากนะแต่ก็มีบางคนบอกว่าถ้าใส่หนาๆแล้วมันมีการสีกันของตัวถุงยางอาจจะยิ่งขาดง่ายแต่ผมไม่เชื่อนะถุงยางถ้าใส่แล้วนะมันจะมีน้ำยาหล่อลื่นอยู่เพราะนั้นมันคงจะไม่สีกันจนขาดแต่ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ในทางการแพทย์นะยกตัวอย่างเช่นนะ ถุงยางอนามัยเนี่ยใส่แล้วจะมีคนไข้บางคนเนี่ยที่ไม่รู้วิธีใส่หลังจากใส่แล้วเนี่ยมีอาการถุงยางแตกบางรายเนี่ยนะครับใส่แล้วไม่แตกแต่ว่ามีการเปื้อนกับสารคัดหลั่งในช่องคลอดของผู้หญิงระหว่างที่ทำการถอดนะพวกนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่อาจจะทำให้ป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นไงครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
สามชั้นก็ยังเสี่ยงอยู่
เพราะฉะนั้น
นะฮะ
ยิ่งต้องใส่ให้ถูกวิธีอันนี้สำคัญที่สุดเลยทีเดียว
เสี่ยงมากนะครับเสี่ยงมากเลย
นะ ครับเป็นไงครับวันนี้ฟังดูนะครับผมว่าเป็นความรู้ที่ดีนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
ถูกต้อง
หลายๆคนมองข้ามมันไปหรือตัดสินใจที่จะไม่พูดเรื่องนี้ไปเลยแต่มีน้องๆหลายคนนะแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อาจจะสงสัยนะในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าครับเราเปิดรับคำถาม
ใช่ครับ อืม
จากคุณผู้ชมทางบ้านในระหว่างที่เราถ่ายทำกันอยู่นะครับต้องติดตามนะครับในออนไลน์คลินิกครับ เชื้อ เอช ไอ วี ทำหน้าที่ในการไปทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง
อืม
แล้วก็มีเชื้ออื่นๆติดเข้ามาแล้วคนไข้ก็จะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมจำนวนเชื้อไวรัสได้ก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างคนปกติ
ช่วง Approved by Doctor Smith
ครับมาถึงช่วง Approved by ด็อกเตอร์ Smith นะครับช่วงเวลาที่เราจะมาไขข้อข้องใจข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งผ่านมาทาง Forward Mail นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้นะครับหลายๆคนทำงานหนักครับก็เกิดอาการสมองล้าสมองตื้อบางครั้งนะครับผ่านให้อารมณ์เสียอีกต่างหากนะครับก็เลยมีหลายๆคนพยายามจะหาวิธีการที่จะผ่อนคลายความเครียดและก็ร่างกายของตัวเองเลยเป็นที่มานะครับของความเชื่อที่ว่าการนวดและก็ดึงติ่งหูนะครับเป็นการผ่อนคลายร่างกายและก็ความเครียดได้อย่างหนึ่งสำหรับความเชื่อนี้นะครับ จริงครับ Approve ถ้าหากเราเหนื่อยหรือเครียดนะครับความสามารถในการใช้สมาธิจะลดลงครับและเราก็จะไม่สามารถรวบรวมความคิดหรือพูดอธิบายอะไรออกไปได้วิธีคลายเครียดวิธีหนึ่งก็คือการนวดบริเวณใบหูติ่งหูจะช่วยกระตุ้นความเข้าใจได้นะครับโดยอยากให้นั่งพักสบายๆนะครับแตะปลายนิ้วทั้งสองข้างที่ใบหูเคลื่อนนิ้วไปยังส่วนบนของหูจากนั้นบีบนวดแล้วก็คลี่รอยพับของใบหูทั้งสองข้างออกค่อยๆเคลื่อนนิ้วลงมานวดบริเวณอื่นๆของใบหูนะครับดึงเบาๆเมื่อถึงติ่งหู ดึงลงให้ทำซ้ำกันสองครั้งนะครับวิธีนี้จะช่วยกระตุ้นการได้ยินและทำให้ความเข้าใจดีขึ้นด้วยล่ะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับการนวดและก็ดึงติ่งหูเนี่ยนะครับก็เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้อย่างหนึ่งครับแต่ยังไงก็ตามนะครับการผ่อนคลายความเครียดที่ได้ผลถาวรและก็ได้ผลอย่างแท้จริงเนี่ยก็คงจะเป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุมากกว่านะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงออนไลน์คลินิกยังอยู่กับคุณตุ้ย Kiatkamol อยู่นะครับ
ครับผม
นะวันนี้เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์นะครับแล้วก็การคุมกำเนิดนะครับแหมเป็นประเด็นที่หลายๆคนสนใจแต่ไม่กล้าถามนะครับวันนี้เลยเปิดพื้นที่นะครับให้ถามกันเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ให้ผมเป็นตัวแทนแล้วกันของวัยรุ่นในสมัยใหม่จะได้มีวิธีการป้องกันครับผมครับผม
เออนะต้องขอบคุณตุ้ยมากๆนะครับที่มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้เราก็เลยเปิดช่วงออนไลน์คลินิกนะครับรับคำถามจากคุณผู้ชมระหว่างที่เราถ่ายทำกันอยู่นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter ที่ แอท ดอกเตอร์สมิธ ที วี นะครับหรือว่าทาง Facebook นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ด็อกเตอร์สมิธ ที วี นะครับแน่นอนวันนี้คำถามมาเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเลยครับ
มีทั้งจากน้องๆวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่ด้วยนะครับอืมอันนี้มาจาก
ใช่
น่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับถามมาจาก Twitter นะครับว่าการรับประทานยาคุมกำเนิดติดต่อกันนานๆจะมีผลเสียอะไรกับร่างกายหรือเปล่าคะ
อ
เออื
ม
นี่ตุ้ยเคยได้ยินมาไหมครับ
เคยได้ยินว่าถ้าเกิดกินนานๆเนี่ยจะทำให้มีลูกยาก
ครับครับยาคุมกำเนิดแน่นอนก็มีชนิดที่เรากินเป็นรอบเดือนนะครับกับแบบฉุกเฉินนะครับ
อือฮึ
แบบฉุกเฉินเนี่ยแยกออกไปก่อนเลยนะครับเพราะแบบฉุกเฉินไม่ได้เป็นการป้องกันการตั้งครรภ์ตลอดเดือนคือป้องกันแค่ตอนนั้น
อือฮึ
นะครับแล้วระดับฮอร์โมนใช้สูงมากถ้าทานบ่อยคนที่เคยรับทานจะรู้เลยว่ารอบประจำเดือนจะรวนหมดเลย นะครับเพราะว่ามันจะเกิดประจำเดือนออกมาหลังจากที่กินแล้วก็ต้องนับกันใหม่ซึ่งก็จะส่งผลครับต่อการมีบุตรแน่นอนนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวซึ่งแต่ละคนอาจจะต่างกันส่วนแบบแผงนะครับถ้าหากรับประทานมาเป็นเวลานานๆนะครับก็พบว่ามีผลเช่นเดียวกันนะครับเมื่อหยุดแล้วเนี่ยกว่าที่จะร่างกายกลับมานะครับมีการตกไข่แล้วก็เกิดการตั้งครรภ์ได้ก็ใช้เวลาในการปรับตัวอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันแล้วแต่บุคคล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะชะลอการมีบุตรนะครับอย่างคู่แต่งงานที่ยังไม่พร้อมนะครับคุณหมอก็จะให้คำแนะนำนะครับก็จะมีวิธีการคุมกำเนิดอื่นๆมาช่วยนะครับ
อืม
เช่นการฉีดยาคุมกำเนิดหรือการใช้ห่วงนะครับหรือว่าการใช้วิธีอื่นๆ
อย่างการฉีดยาคุมนี่มีผลต่อการจะมีลูกยากในอนาคตไหมครับ
เอ่อก็จะเกี่ยวเหมือนกันนะครับเพราะว่าการฉีดยาคุมกำเนิดเนี่ยเราไม่สามารถไปควบคุมได้ถูกไหมคือหนึ่งเข็มมันจะอยู่ได้จำนวนกี่เดือนกี่เดือนว่าไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องเว้นช่วงเหมือนกันกว่าที่รอบประจำเดือนจะกลับมาแบบปกติมีการตกไข่แบบปกติแน่นอนนะครับว่าการคุมกำเนิดมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับยังไงก็ขอแนะนำไว้แล้วกันนะครับว่า ก่อนที่จะเริ่มการคุมกำเนิดเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยไปพบกับคุณหมอนะครับไม่รู้ไปแผนกไหนไปแผนกสูตินรีเวชนะครับเขาไม่ได้ทำคลอดกันอย่างเดียวนะครับ
ครับ อือฮึ ให้ความรู้อย่างอื่นได้ด้วย
อ่าก็คือเป็นเรื่องโดยตรงของคุณหมอเลยที่เขาจะเรียนมาในแผนกนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับไม่แน่ใจนะครับรวมถึงอยากจะตรวจนะครับเพราะว่ามีข้อห้ามเหมือนกันนะยาคุมเนี่ยในคนที่มีเนื้องอกมะเร็งอะไรซ่อนอยู่บางอย่าง
ครับ อือฮึ ครับ
ก็ไม่สามารถจะใช้ได้เหมือนกัน
อ
นะครับเพราะฉะนั้นก่อนเริ่มเนี่ยผมแนะนำนะไปปรึกษาคุณหมอก่อนมาดูข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับวันนี้คำถามค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ืม ครับ
ถ้าหากเราติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วต้องทำยังไงคะรักษาหายหรือเปล่าโรค
hardcore
เอช ไอ วี นะครับ เรามียาที่ช่วย รักษาแล้วก็ควบคุมเชื้อได้
บรรเทา
ใช่นะครับก็คือถ้าเกิดทราบแล้วว่าเป็นขอเลยนะครับอย่างแรก อย่าแพร่ให้คนอื่น
อือฮึ
อืมบางคนจะรู้สึกว่าเป็นแล้วอยากให้ทุกคนเป็น
น้อยเนื้อต่ำใจ
อะไรเงี้ยเออหรือหรือว่ารู้สึกว่าตอนนี้เป็นแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องป้องกันแล้วอันนี้ก็เป็นความคิดที่ผิด นะครับเพราะถ้าหากได้รับเชื้อมาแล้วเป็นโรค เอช ไอ วี แล้วนะครับ ยังไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้อื่นสมมติติดเชื้อเข้ามาอีกก็ทำให้เชื้อในตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ทำให้อาการเนี่ยแย่ลงไปนะครับ
และยาที่ทานี่เป็นไงครับ
ครับปัจจุบันนี้นะครับถ้าไปพบแพทย์แต่เนิ่นนะครับก็จะมียานะครับที่ใช้ในการต้านเชื้อไวรัส เอช ไอ วี อยู่นะครับก็ทำให้ระดับของเชื้อเนี่ยต่ำลงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่เสียชีวิต จากโรคเอดส์หรือว่า เอช ไอ วี เนี่ยนะครับก็คือเกิดจากภาวะแทรกซ้อนเพราะว่าตัวเชื้อ เอช ไอ วี ทำหน้าที่ในการไปทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง
อืม
แล้วก็มีเชื้ออื่นๆติดเข้ามาและคนไข้ก็จะเสียชีวิตจากเชื้ออื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมจำนวนเชื้อไวรัสได้นะครับทำให้ภูมิคุ้มกันเรายังแข็งแรงอยู่ก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างคนปกติ
และที่สำคัญคือใจด้วย
ถูกต้องอันนี้สำคัญมากๆต้องดูแลกายและใจนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็
ใช่ไหมครับ
<laughs> รีบรักษานะครับอย่าอายนะครับ
ใช่
เดี๋ยวนี้มีคลินิกมากมายนะครับที่เปิดบริการให้การรักษานะครับก็สามารถรับประทานยาให้เหมาะสมถูกต้องตามที่คุณหมอให้มานะครับก็หลายๆท่านก็มีชีวิตอยู่ได้ตามปกติเลย
อือฮึ
นะครับแค่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับเป็นไงครับตุ้ยครับวันนี้
รู้สึกได้ความรู้เยอะมากครับผมโดยเฉพาะเรื่องเพศสัมพันธ์ครับเพราะผมดีดีใจนะครับกับการที่ได้มาออกรายการนี้ครับเพราะว่า
ฟังดูแล้ว อืม ครับ
เอ่อสะท้อนครับสะท้อนตัวเองเห็นสิ่งแวดล้อมที่เราได้สัมผัสกับเด็กอายุน้อยๆแต่ตั้งครรภ์แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่เห็นแล้วมันไม่ค่อยจะลงใจเท่าไหร่ฮะครับผมเชื่อว่าวันนี้จะช่วยให้น้องๆวัยรุ่นไทยได้
อืม ครับ ครับ
ความรู้ได้ไม่มากก็น้อยครับผม
ครับผมอ๋อแน่นอนนะครับว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับคงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องปิดกั้นนะครับแต่เป็นเรื่องที่ต้องให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่เยาวชนจะต้องรับรู้นะครับแล้วก็
ใช่ครับ
เลือกปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขา เพราะว่าบางครั้งความผิดพลาดในวัยเด็ก
ใช่ครับ
อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตในอนาคตเขาทั้งชีวิตไปเลยก็ได้
ถูกต้องครับ
นะครับแหมยอดเยี่ยมไปเลยนะครับตุ้ยวันนี้นะครับ
<laughs>
มีผลงานอะไรอยากจะฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับตอนนี้ครับ
ครับผมก็มีละครครับก็ติดตามได้ครับผมแล้วก็เพลงละครครับก็เป็นคนร้องไว้เองด้วยในละครครับผมฝากฝากไว้ด้วยครับ
อ๋อ อืมนะครับทั้งเล่นทั้งร้องนะครับวันนี้ก็ครบวงจรจริงๆนะครับแหมความสามารถเต็มเปี่ยมเลยนะครับวันนี้นะครับรายการของเรานะครับมีกิจกรรมพิเศษด้วยล่ะครับ
อ่า <laughs> ครับ
มีหนังสือมาแจกนะครับคุณผู้ชมแค่ชื่อก็เด็ดแล้วนะเล่มนี้
ครับ
ถ้ารู้คงผอมไปนานแล้ว
นี่ไงแปลว่ายังอ้วนกันอยู่นะฮะ
นะครับ รีบมาเล่นเกมกันเลยนะครับที่ดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ด็อกเตอร์สมิธทีวี ครับมากดไลค์นะครับเราแจกสัปดาห์ละสามเล่มนะครับรีบๆนะครับทีมงานของเราแย่งกันอย่างหนักเลยนะตอนนี้นะครับแทบจะเก็บไว้เองกันแล้วนะครับผมแอบดูแล้วนะเล่มนี้
ครับผม <laughs> จริงป่ะครับ
โอ้ข้อมูลนี่แบบเต็มเพียบมากแล้วก็เข้าใจง่ายสุดๆนี่จากอมรินทร์
นี่ไง
Printing นะครับอย่าลืมนะครับว่าติดตามสาระความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้ใหม่นะครับผ่านไลฟ์สไตล์สบายๆแบบนี้นะ
นี่ ครับ
ไม่เครียดเลยนะครับทุกวันจันทร์เกือบห้าโมงเย็นทางช่องห้าอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Doctor Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Smith.